เปิดตำนานจิ้งจกเกี้ยวสาว หลวงพ่อหน่ายศิษย์รุ่นสุดท้ายหลวงปู่สุข มหาเสน่ห์อันดับหนึ่งของเมืองไทย เรื่องโชคลาภก็เป็นเลิศ หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้ง จังหวัดอยุธยา จิ้งจกหลวงพ่อหน่ายนับได้ว่าเป็นจิ้งจกต้นตำรับอันดับแรก และเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียว ซึ่งมีการสืบทอดสายวิชาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายมาจนถึงปัจจุบันนี้ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอย่างมากในเรื่องการสักยันต์เก้ายอดที่ขึ้นชื่อลือชา นอกจากนั้นหลวงพ่อท่านยังมีการสักยันต์จิ้งจกแก่ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาด้วย มีทั้งสักแบบตัวเดียว 2 ตัว 3 ตัว มีทั้งแบบสักด้วยสีดำ แดงและน้ำมัน ผู้ที่สักไปแล้วล้วนแต่ได้รับประสบการณ์เรื่องเสน่หากับเพศตรงข้ามอย่างยอดเยี่ยมยิ่ง บางคนสามารถมีแฟนได้ครั้งเดียวพร้อมกัน 4-5 คน และยังมีมาติดพันอีกหลายคนด้วยซ้ำไป จนเจ้าตัวบอกว่าไม่ไหวแล้ว หลังจากนั้นจึงมีการพัฒนาจากการสักยันต์มาเป็นสร้างเครื่องรางจิ้งจกแบบพกพาและแบบตั้งบูชา จนเป็นที่กล่าวขานและโด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศมาแล้ว ยันต่างๆที่หลวงพ่อหน่ายท่านลงให้ไปเป็นที่กล่าวขานถึงความคงกระพันชาตรี โดยเมื่อท่านว่างเว้นจากการสักหมึกและสักน้ำมันให้แก่ผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อหน่าย ท่านมักจะไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานภายในป่าช้าของวัดอยู่เสมอ หลวงพ่อหน่าย อินทสิโร นอกจากศึกษาพระธรรมวินัยและพระปริยธรรมแล้ว ท่านยังสนใจในเรื่องวิชาอาคมและไสยเวทต่างๆ กระทั่งครั้งหนึ่ง ท่านได้ออกแสวงธรรมจาริกธุดงค์ผ่านเข้าไปในเขตจังหวัดสุพรรณบุรี และได้ไปพบกับอาจารย์จันทร์จอมโจรย่ามแดงผู้ซึ่งมีวิชาอาคมและมีชื่อเสียงในพื้นที่นั้นและจังหวัดใกล้เคียง สำหรับนายจันทร์คนนี้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า สุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่งจังหวัดชัยนาท ท่านจึงตัดสินใจอยู่ศึกษาวิชาอาคมต่างๆจากนายจันทร์ย่ามแดง ไม่ว่าจะเป็นด้านแคล้วคลาดคงกระพันเมตตามหานิยมโดยเฉพาะตำราการสักยันต์ซึ่งวิชานี้หลวงปู่หน่ายท่านศึกษาอย่างลึกซึ้งและนำมาซึ่งการกำเนิดเป็นเครื่องรางจิ้งจกมหาเสน่ห์ในปัจจุบัน และได้นำมาช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมากจนเมื่ออาจารย์จันทร์ท่านถ่ายทอดวิชาจนครบถ้วนแล้ว อาจารย์จันทร์จึงตัดสินใจ เดินทางพาหลวงปู่หน่ายนั้นไปฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่สุขผู้เป็นอาจารย์ใหญ่และที่นี่เองหลวงปู่หน่ายได้มีโอกาสอยู่รับใช้หลวงปู่สุขจนกระทั่งละสังขารและแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาเพียงแค่1 ปีแต่ก็เป็น1 ปีที่หลวงปู่หน่ายได้ฝึกฝนทบทวนสรรพวิชาต่างๆอย่างเข้มขลังจนถือว่าเป็นศิษย์รุ่นสุดท้ายของหลวงปู่สุขอย่างแท้จริงหลวงปู่หน่ายแห่งวัดบ้านแจ้งถ้าพูดถึงวัตถุมงคลทางเมตตามหานิยมแล้วจิ้งจกหลวงปู่หน่าย ถ้าเรื่องคงกระพันก็ต้องตะกรุดของท่านซึ่งมีผู้กล่าวขานกันว่า เหนียวถึงกระดูกเลยทีเดียววัสดุที่นำมาแกะจิ้งจกและอุปเทศการใช้จิ้งจกจิ้งจกนั้นนับว่าเป็นเครื่องรางของท่านที่โด่งดังที่สุดของท่านซึ่งงานแกะนั้นถือว่าเป็นงานหัตถศิลป์ที่งดงามอ่อนช้อยรวมทั้งรูปลักษณ์ที่บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเด่นในด้านใดโดยวัสดุที่นำมาแกะนั้นที่นิยมที่สุดจะเป็นงาช้างโดยจ้างให้ช่างที่พยุหคีรีนครสวรรค์เป็นผู้แกะนำมาให้แล้วก็แกะจากไม้มงคลต่างๆเช่นไม้สักทองไม้งิ้วดำกัลปังหากะลาตาเดียวและเนื้อโลหะผสมโดยจะมีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเป็นอย่างสูงแถมยังเด่นทางด้านโชคลาภจนบางท่านเรียกว่าจิ้งจกมหาลาภซึ่งตามตำราโบราณท่านว่าไว้เมื่อท่านใดได้บูชาจิ้งจกมหาลาภแล้วต่อมาถ้าได้ยินเสียงจิ้งจกร้องโดยณสถานที่บริเวณนั้นไม่มีจิ้งจกปรากฏอยู่เลยนั่นแสดงว่าผู้บูชาท่านนั้นกำลังจะมีลาภใหญ่เข้ามาและนอกจากนี้ยังมีด้านคงกระพันชาตรีอีกด้วยมีทั้งจิ้งจกเดี่ยวจิ้งจกคู่จิ้งจก3ตัวที่เคยเห็นมากที่สุดแต่แบบ4ตัวเกี่ยวพันหางกันที่หายากที่สุดส่วนในเรื่องของอานุภาพนั้นถือว่าแน่นอนยอดเยี่ยมมากในเรื่องการเรียกโชคลาภการทำมาค้าขายและเรื่องคู่ครองเมตตามหาเสน่ห์ก็ไม่แพ้กันเมื่อหลวงพ่อหน่ายเรียนวิชาไสยศาสตร์จนแก่กล้าดีแล้วจึงได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านแจ้งซึ่งในขณะนั้นมีพระครูอนุวัตสังฆกิจหลวงปู่เคลือบเป็นเจ้าอาวาสและหลวงพ่อหน่ายได้ไปจำพรรษาอยู่ในป่าช้านานถึง20 ปีไม่ยอมขึ้นมาจำพรรษาอยู่บนกุฏิเมื่อพระครูอนุวัตสังฆกิจมรณภาพลงญาติโยมมีศรัทธาในตัวหลวงพ่อหน่ายจึงได้ไปนิมนต์หลวงพ่อหน่ายมาช่วยเหลือชาวบ้านและลูกศิษย์อย่างต่อเนื่องท่านเป็นพระสงฆ์ที่รักสันโดษครองเพศบรรพชิตเรียบง่ายไม่ยอมรับสมณศักดิ์ใดๆทั้งสิ้นขออยู่อย่างพระธรรมดาและไม่เคยโอ้อวดตนสุดท้ายท่านละสังขารลงอย่างสงบเมื่อวันอังคารที่ 10 พฤษภาคม 2531 สิริอายุ 86 ปี หลวงพ่อหน่ายในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ มีลูกศิษย์ที่ท่านได้ครอบครูให้และรู้จักกันดี มีหลักฐานชัดเจนมีอยู่ 3 คนคือ ลุงแหวน อาจารย์ประเวศคงเอียด และอาจารย์พิมพ์เจ้าอาวาสวัดพฤกษวรรณหรือวัดหอไกรจังหวัดพิจิตร ตอนนี้ที่ทราบลุงแหวนเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว ส่วนอีกท่านที่ได้เรียนวิชานี้คืออาจารย์กบ ซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากท่านใดท่านหนึ่งใน 3 คนนี้ ลายมือลายจานส่วนใหญ่ที่ปรากฏในวัตถุมงคลต่างๆของท่าน ไม่ว่าจะเป็นรอยจานบนเหรียญของท่าน ตะกรุดและเครื่องรางจิ้งจกนั้นจะเป็นลายมือของอาจารย์ประเวศคงเอียดและของอาจารย์กบ ส่วนลายมือของท่านเองนั้น ปัจจุบันหาดูได้ยากมาก การแยกแยะลายมือลายจานของแต่ละท่านนั้นจะต้องอาศัยความชำนาญในการดูศิลปะ การแกะธรรมชาติความเก่าและสุดท้ายคือลายมือของแต่ละท่านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในช่วงที่หลวงพ่อหน่ายท่านมรณภาพใหม่ๆ บรรดาลูกศิษย์ของท่านก็ยังคงสักให้แก่ผู้ที่เลื่อมใสอยู่เรื่อยๆ จนต่อมามีผู้มาขอให้ท่านสักกันเป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ บรรดาลูกศิษย์ของท่านจึงย้ายไปตั้งสำนักสักยันต์ที่บ้านของตนเอง โดยบ้านของอาจารย์ประเวศซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดบ้านแจ้งเท่าไรนัก คืออยู่กันคนละฟากฝั่งคลองส่งน้ำหน้าวัดนั่นเอง ส่วนอาจารย์กบมาตั้งสำนักที่บ้านที่อยู่ในตัวเมืองอยุธยา จิ้งจกของท่านดูไม่ยากถ้าคนที่เคยเห็นของจริง จะสังเกตจากลักษณะการแกะฝีมือค่อนข้างสวยงามอ่อนช้อย และดูมีชีวิตชีวา โดยเฉพาะเอกลักษณ์ตรงเท้า รอยจาน โดยมากที่พบเป็นจานของลูกศิษย์ใกล้ชิด 2-3 คน จานให้เป็นประจำ จิ้งจกของท่านเมตตามหานิยมดีมาก ถ้าเป็นจิ้งจกทำจากไม้หรืองาแกะไม่สามารถระบุปีที่สร้างได้แน่นอน เพราะลูกศิษย์ทำออกมาเรื่อยๆ จิ้งจกของท่านนั้นยังจัดเป็นเครื่องรางที่ดีทางด้านโชคลาภและเมตตามหาเสน่ห์อย่างสูง นอกจากนี้ยังเด่นทางด้านคงกระพันชาตรีอีกด้วย โดยมีเรื่องเล่าถึงชายที่สักจิ้งจกกับหลวงปู่นาย มาอาบน้ำอยู่ที่คลองส่งน้ำที่ต้นน้ำ น้ำที่อาบได้ไหลผ่านไปโดนหญิงสาวที่กำลังอาบน้ำอยู่ปลายน้ำ จึงรู้สึกเกิดรักผู้ชายผู้นั้นขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผลกลใด จึงเป็นเรื่องเล่าขานกันปากต่อปากจากคนในพื้นที่ ได้บอกไว้ข้างต้นแล้วว่าจิ้งจกของท่านนั้นทำไว้ด้วยกันหลายเนื้อ มี 1. งาช้าง นิยมที่สุด 2. กระดูกกามช้าง 3. ไม้งิ้วดำ 4. เขากวาง 5. กะลาเผือก หรือกะลาตาเดียว 6. เขาควายดำ หรือควายเผือก ฟ้าผ่าตาย 7. ไม้มะยมและ 8. เนื้อโลหะรุ่น 1 และรุ่น 2 ศิลปะการแกะจิ้งจกนั้นมีการแกะแยกออกได้อีกหลายแบบ และมีอยู่หลายขนาดตั้งแต่ขนาดจิ๋วถึงขนาดใหญ่ การลงรอยจานจิ้งจก ยันหัวใจที่ใช้ลงมี 1. ยันหัวใจจิ้งจก อะอิอะมิ ลงที่ใต้ท้อง ถือเป็นยันหลัก จิ้งจกทุกตัวต้องลงด้วยยันนี้ 2. ยันหัวใจธาตุทั้งสี่นะมะพะทะ ดินน้ำลมไฟลงที่ใต้ฝ่าเท้าหรือใต้ท้อง ถือเป็นยันเพิ่มเติมจากข้อ 1 บางตัวมีบางตัวไม่มี 3. หัวใจอื่นๆ เพิ่มเติมอีก 2-3 ยัน อาจมีลงเพิ่มเติมที่ด้านหลังหรือใต้ท้องที่ลงใต้ท้องนั้นหายากมาก หลักการสังเกตจิ้งจกของหลวงพ่อหน่ายนั้น 1. ให้ดูลายมือของหลวงพ่อเป็นหลัก ข้อนี้ถือเป็นข้อยุติ ส่วนศิลปะการแกะเป็นเรื่องรอง ปัจจุบันมีของลอกเลียนแบบออกมานานแล้ว แต่ลายมือลายจานนั้นยังไม่ได้ 2. หากเป็นรอยจานของลูกศิษย์ต้องดูที่ศิลปะการแกะความเก่าของวัสดุที่ใช้ ซึ่งข้อนี้ต้องใช้ประสบการณ์และความชำนาญเท่านั้นในการสังเกตจึงจะสามารถแยกแยะได้ วิธีการบูชาตั้งนะโมสามจบ แล้วตามด้วยคาถา อะอิอะมะ อะมะอะอิ อะอิจะหัง อะมะสวาหะ เอหิอะมะ ปิยะทิตา มานิมามะ นะมะพะทะ เคล็ดลับเมื่อว่าจบคาถาแล้ว ต้องทำเสียงจุจุแบบจิ้งจกตามไปด้วย พร้อมกับเคาะที่ตัวจิ้งจกเพื่อบอกกล่าวหลวงพ่อหน่ายท่านด้วย